สวัสดีครับร้านไชยชนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องปั่นสมูทตี้ นะฮะรุ่นใหม่ก็คือยี่ห้อซูโม่เป็นของปี 24นะฮะ2024นะครับผม ก็คือลักษณะก็คือจุดที่แตกต่างกับตัวอื่นคือโถเป็นกลม นะฮะโถเป็นกลม ตัวใหม่จะมีสติ๊กเกอร์ รับกันไม่แตกนะครับผมรับประกันโถไม่แตกคุณจะปั่นแรงขนาดไหนก็ไม่แตก นะฮะ แล้วสิ่งที่ซูโม่แตกต่างกว่าเครื่องปั่นตัวอื่นก็คือ ก้นจะเป็นแฉกแบบเหมือนเครื่องหมายบวกนะครับเป็น4แฉกเองจะไม่อยากเยอะและอยากเยอะแล้วมันชอบล้มอันนี้มันจะไม่ล้มนะครับผมแล้วก็ จุกเฟืองด้านล่างเนี่ยจะไปใช้ยางขับเอา นะฮะข้างในเนี่ยมันมีเหล็กอีกทีหนึ่งเป็นสแตนเลสแล้วก็มียาง ซับเสียงเราเรียกว่ายางซับเสียงดีกว่าเวลายางมันไปจับกับตัวบนเนี่ยซึ่งเป็นโลหะเนี่ยเสียงมันจะเบาลง และอะไหล่มันเนี่ยเวลาลูกค้าใช้ไปเนี่ยยางไอ้ตัวเนี้ย พอเราเห็นเหล็กโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยางเนี่ยนะฮะยางตัวนี้มันจะถอดได้ เวลาเราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเฉพาะยางไอ้ตัวถ้วยข้างล่างไม่ต้องเปลี่ยน นะราคามันก็จะ ประหยัดกว่าตัวอื่นซึ่งตัวอื่นเปลี่ยนทั้งถ้วยเลย นะครับผม แล้วก็แต่ตอนซื้อมีแถมสำรองไปให้นะฮะแต่เวลาหมดแล้วมาซื้อก็มีขายราคามันจะไม่แพงมากนะครับจะช่วยลูกค้าประหยัดเงินไปอีกนะครับมันจะมี3รุ่นนะฮะ 1,500 วัตต์ นะฮะ 1,500 วัตต์ 28,000 รอบต่อนาที นะครับ โตไปด้วย 1,800 วัตต์ 32,000 รอบต่อนาทีนะฮะด้วยมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะวัตต์จำนวนวัตต์ก็หมายถึงว่ามอเตอร์มันใหญ่ขึ้นนะฮะ 2,000 วัตต์นะฮะ 2,000 วัตต์ 36,000 รอบต่อนาทีนะครับคือเป็นรุ่นสูงสุดนะฮะมันแรงมันเร็ว ทั้ง 1,500 1,800 2,000 วัตต์เนี่ย ในความหมายคือปั่นละเอียดเท่ากัน เราซื้อวัตต์สูงระยะการปั่นจะสั้นลง เพราะเนื่องจากมันหมุนเร็วขึ้นมันก็จะสั้นลง นะฮะประโยชน์ของมันมีอยู่ตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็ลูกค้าก็ลองเลือกใช้งานตาม วัตถุประสงค์ของตัวลูกค้าเองนะครับบางคน ลูกค้าเยอะอาจจะต้องการการปั่นที่สั้น นะฮะก็ 2,000 วัตต์ไปเลยนะครับผมลูกค้ามาเรื่อยๆก็ไม่ได้หนาแน่นมากอะไรก็ 1,500 เหลือๆครับผมเพราะในท้องตลาดเนี่ยเขาเริ่มกันที่ 1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์เองของเราถือว่าอันนั้นมันวัตต์มันน้อยเกินไป ส่วนมากจะยันกันที่ 1,200 ของเราเริ่ม 1,500 เลยนะครับเพื่อให้การปั่นมันจี๊ดขึ้นนะครับผม3รุ่นเนี่ยคุณลูกค้าเลือกซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังคงเน้นเรื่อง การบริการเรื่องอะไหล่ตลอดอายุการใช้งาน นะครับผม คุณซื้อเครื่องเรา1เครื่องเนี่ยคุณสามารถใช้ได้เป็น10ปีนะครับเพราะเรามีอะไหล่บริการตลอดตัวเล็กตัวน้อยมีขายหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นแท่งคนฝาโถ ชุดใบมีดนะฮะเฟืองยางนะฮะ แม้กระทั่งลูกมอเตอร์ก็มีขาย นะครับเปลี่ยนไม่เป็นส่งมาเรามีช่างเปลี่ยนให้นะครับไม่มีค่าบริการ นะครับผมลูกค้าสามารถส่งมาเปลี่ยนที่ช็อปของเราได้แล้วก็ การรับประกันมอเตอร์ 1 ปีในทุกกรณี นะครับผม ใน 1 ปีมอเตอร์เสียมอเตอร์ไหม้เปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมทุกรุ่นนะครับผม นะฮะลูกค้า เลือกซื้อของพวกนี้เราต้องดูเรื่องการบริการ ต้องดูเรื่องการอะไหล่มีขายไม่มีมีนั่นหมายความว่าราคาต้องไม่แพงด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแต่ราคามันอยู่สุดขอบฟ้าก็ไม่ไหวนะครับอะไหล่ต้องถูกด้วยนะครับผมนะฮะลูกค้าสนใจก็ติดต่อผ่าน LINE แอดไชยชนะได้เลยนะครับผมนะฮะสินค้าจะมีสินค้าพร้อมจำหน่ายเลยครับผมสั่งซื้อได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ